เป่ายิง ชอบ เฮ้ย แพ้อีกแล้วอ่ะเนี่ยโอ๊ยอะไรอ่ะ
ไงแพ้ไปรอบที่10แล้ว เลิกเล่นยัง
ยังไม่เลิกแล้วก็ยังไม่เบื่อด้วยถ้าเล่นกับคีตะเนี่ยนะดีจังไม่เบื่อแน่นอน <laughs> เล่นอีกนะเล่นอีก
เธอไม่เบื่อ แต่ฉันเบื่อว้าวโอ๊ย อยากกลับบ้าน นี่หมอไปไหนวันเนี้ย เอายามาให้แล้วหายไปเลย2 ชั่วโมงคิดดูดิ แล้วไม่รู้ว่าอีก2 วันนี้จะเจอหน้าหมอเปล่า อะไรวะ
โวยวายอะไรเนาะ
เฮ้ยดีจัง นี่ไม่ได้ตรวจอีกเหรอ
ถึงว่าฉันเห็นคอนเน็กกับภูผายืนต่อแถวอยู่อ่ะสงสัยจะรอรับบัตรคิวให้ดีจังมั้ง
มาโรงพยาบาลรัฐหน่อยก็รอนานอย่างนี้แหละ
นี่ดีจัง
ค่ะ
บ้านหนูก็รวยนะทำไมไม่ไปรักษาโรงพยาบาลเอกชนแอร์เย็นๆสบายๆอ่ะนะ
นั่นดิ
พูดแล้วขึ้นสบายแต่หน้าเงินหนูไม่เอาด้วยหรอกนะพี่ล่าหน้า
เอ้า ขึ้นทำไม
โอ้ดีจังแล้วไม่สงสารเพื่อนแล้วไงนี่มารอตั้งหลายชั่วโมงแล้วเนี่ยงอกจะงอกแล้ว
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ด้านหน้าจัดการให้ ของแบบนี้มันต้องซิกแซกนิดนึง
ฮะ
ซิกแซกนิดนึง คุณพยาบาลฮะ อยู่ตรงนี้เลยฮะ ทำไมถึงปฏิบัติงานได้ผิดพลาดแบบนี้ครับผม
ผิดพลาดยังไงเหรอคะ
ผิดพลาดยังไงเหรอ คุณปล่อยให้เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆหน้าตาน่ารักตาดำๆนอนแขนหักอยู่ตรงนี้ได้ไงฮะ นี่รู้เปล่าว่าหลานใคร
หลานใครรู้ไหมเนี่ย
ไม่อยากจะพูด หลานเฮียจัว ใครได้ยินนี่ก็ต้องขนลุกหมอบหลบ
จะเฮียจัวลุงจัวอาจัวป้าจัวหรือกระจัวก็ต้องรอค่ะ ถ้ารอไม่ได้เนี่ยก็เชิญนะคะ
อะไรวะ
เรียบร้อยแล้ว
กลับบ้านได้แล้วใช่ไหมครับคุณหมอ
ยัง หมอให้นอนรอดูอาการคืนนึง นอนห้องรวมนะ
คุณหมอคะมีคนไข้อาการหนักค่ะ
เฮ้ยนี่ คืนหนึ่งเลยเหรอ ดีจังทนไหวไหมเนี่ย
ไหวดิทำไมจะไม่ไหวอ่ะคนอื่นเขานอนกันตั้งเยอะตั้งแยะ
คนตั้งเยอะตั้งแยะแหละจะลำบาก
ใช่
ดีจัง โรงพยาบาลเอกชนยังทันนะ
ยังไม่สาย
ไม่ ถ้าคนอื่นนอนได้ดีจังก็ต้องนอนได้เหมือนกัน
แล้วทุกคนก็ต้องนอนได้ด้วยวะ
นายยังจะทนไหวอีกไหมดีจัง
โอ้ยคีตะอย่าดูถูกฉันนะฉันทนไหวอยู่แล้วร้อนนิดหน่อยเอง
โอ้โห ร้อนนิดหน่อย นิดหน่อยบ้านป้ากะสิดีจังโอ้โหตัวฉันจะละลายอยู่แล้วเนี่ยฉันอยากอาบน้ำว่ะ
ดีจัง ทำไมดีจังไม่จองห้องพิเศษล่ะ เพิ่มตังค์อีกหน่อยเดียวได้ห้องแอร์แล้วนี่ก็มาอยู่อะไรแบบนี้ร้อนก็ร้อน
โอ้โห ตายตายแล้ว
คุณพี่พยาบาลค่ะ ดีจังขอย้ายไปนอนห้องพิเศษได้ไหมคะ
เต็มค่ะ
พี่คะแล้วมันเต็มทุกห้องเลยเหรอคะ
ถ้าไม่เต็มทุกห้องจะพูดว่าเต็มเหรอคะ
นั่นปากหรือนั่นเจ๊หยุดก่อนหยุดก่อน ตอนเด็กๆนี่กินของหวานเยอะหรือยังไงอะถึงดุขนาดนี้ฮะ
นี่คุณ เยี่ยมเสร็จแล้วก็กลับได้แล้วรบกวนคนไข้คนอื่นเขา
ฉันคิดออกแล้วว่ะ
อะไร
เราก็ ยัดเงินให้หมอไง ดีไหมแล้วทีนี้นะหมอก็จะได้ไล่คนไข้คนอื่นออกไปเราก็จะได้มีห้องพิเศษไปอยู่กัน
บ้านี่แกจะติดสินบนหมอได้ไงวะ
ไง นี่ยัดเยอะๆยัดเยอะๆหมอวิ่งเต้นให้เราได้อยู่แล้วเว้ย
เฮ้ยจริงเหรอวะ
เยอะแยะไป
ถ้าอยู่ที่นี่ไม่ได้ ก็ย้ายไปเลยเดี๋ยวจะได้เรียกรถพยาบาลให้
คุณหมอคะพูดดีๆไม่ได้เหรอคะทำไมต้องไล่ด้วยอ่ะ
ไม่ได้ไล่ แต่ถ้าทนไม่ได้ ก็ย้ายไป
คิดว่าฉันจะทนไม่ได้เหรอแค่นี้เอง หมอนะไม่มีบริการ service mind เลย
เอาหน่าดีจังโรงพยาบาลรัฐก็อย่างเงี้ยแหละ รักษาฟรีคนก็มากันเยอะ เจ้าหน้าที่เขาก็เครียดกันน่ะไม่มี service mind หรอก
อีกอย่างดีจังก็เลิกจะมารักษาที่นี่เอง
เปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันนะดีจัง
ไม่เด็ดขาด ฉันจะไม่ยอมกลับไปโรงพยาบาลที่เขาดูถูกคนไข้อีกแล้วพอ
นี่เธอจะอยู่ที่นี่จริงๆใช่ไหม
จริง
โอ้ย ไม่อยากได้ยินคำนี้เลย
โหลด ที่ WeChat สติ๊กเกอร์ช็อป ได้เลย มีเพียบ
โอ๊ยหมออยู่ไหนปวดท้องโอ๊ยหมอช่วยด้วยค่ะโอ๊ยปวดท้อง โอ๊ยคุณพยาบาลช่วยด้วย
ไปตามคุณหมอมาเร็ว ใจเย็นๆนะคะ คุณหมอคะ
ช่วยด้วยค่ะคุณหมอโอ๊ยโอ๊ยใจจะขาดแล้วโอ๊ยช่วยด้
พยาบาล เตรียมห้องผ่าตัด
ค่ะ
พี่คะ นี่เขาเล่นนอนกันตรงนี้เลยเหรอคะ
ก็ห้องมันเต็มก็ต้องนอนตรงนี้แหละค่ะ
ห้องเต็ม ห้องเต็มแล้วทำไมทางโรงพยาบาลไม่สร้างห้องใหม่ล่ะคะ คนไข้ที่เนี่ยเยอะจะตาย
ถ้ามันทำได้ง่ายๆก็ทำไปนานแล้วค่ะ นี่ถือว่าน้องโชคดีนะคะที่ได้เตียงห้องรวมอะไม่งั้นก็ต้องนอนตรงนี้เหมือนกันแหละค่ะ
พี่คะ แล้วนี่คุณหมอเขารีบไปไหนอะคะ นี่มันดึกมากแล้วนะ
ห้องฉุกเฉินอะก็เหมือนปกติอะแหละ ขอตัวนะ